เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่เจอเหตุการณ์หนักหน่วงจนทำใจไม่ได้สำหรับนางเอกสาว อุ้ม อิษยา หลังจากที่สูญเสียคนรักคนสำคัญในครอบครัวถึง2คนนับเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ เพราะในช่วงเดือนพฤศจิกายน 67 อุ้มเพิ่งสูญเสียคุณแม่ปริยาพรสุขภูมิ ไปไม่หวนกลับซึ่งเวลาผ่านไปยังไม่ครบปีอุ้มก็ได้สูญเสีย คุณพ่อประวิตร ฮอสุวรรณในเวลาต่อมา โดยก่อนหน้านี้อุ้มได้โพสต์ประกาศขอรับบริจาคเลือด เนื่องจากคุณพ่อมีอาการติดเชื้อในกระแสเลือดตามที่ข่าว ได้เคยนำเสนอไปแล้วนั้น ล่าสุดในงานแจ๋วแซบเฟอร์อุ้ม อิษยาได้เปิดใจถึงเหตุการณ์ที่ต้องสูญเสียคนรักทั้งสองคนในเวลาที่ใกล้เคียงกันอุ้มเผยว่า สำหรับเรื่องครอบครัวก็ก่อนหน้านี้คือเมื่อปีที่แล้ว เพิ่งเสียคุณแม่ไปแล้วก็ผ่านมาแค่ 90 วันพอดีแป๊กคุณพ่อก็ตามไปอีกก็เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ในชีวิตที่ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นจริงๆก่อนหน้านี้คุณพ่อป่วยอยู่แล้วแต่ว่าเราไม่คิดว่าจะไปเร็วขนาดนี้ซึ่งคุณพ่อป่วยเป็นมะเร็งแต่ยังเป็นระยะที่ยังรักษาได้แต่ทีนี้คุณพ่อมีโรคเบาหวานด้วยมันก็เลยทำให้การผ่าตัดมีอาการแทรกซ้อนเข้ามาก่อนหน้านี้ก็อยู่ ICU ก็เลยต้องขอรับบริจาคเลือดแต่หลังจากรับบริจาคเลือดเสร็จไปไม่นานเขาก็มีอาการทรุดลงใจลูกก็สลายนะ แต่คือณตอนแรกอย่างของคุณแม่คือมันกระทันหันมากๆเพราะเขาไม่ได้ป่วยแต่ของคุณพ่ออันนี้เราก็มีระยะประมาณหนึ่งแต่เนื่องจากมันติดกันมากๆมันเลยยังไม่มีเวลาให้ทำใจซึ่งทั้งคุณพ่อและคุณแม่ก็กระทันหันสำหรับเรามากแต่หลายคนก็บอกว่าเขาคงเป็นคู่แท้กันจริงๆถึงตามกันไปแบบติดๆขนาดนี้ ส่วนตอนนี้สภาพจิตใจของเราก็ค่อยๆดีขึ้นแต่ว่าก็ยังปรับตัวไม่ได้หรอกคือหนูยังโชคดีที่มีพี่ชายและพี่ชายก็เพิ่งจะมีหลานเหมือนกันเราก็เลยยังโอเคที่ยังมีพี่น้องอยู่และยังมีญาติญาติของพี่น้องคุณพ่อคุณแม่เขาก็ยังอยู่ซึ่งถามว่าทำใจยากขนาดไหนก็ยากมากเลยแต่คือโชคดีอุ้มมีคนรอบตัวที่ดีมากๆเพื่อนๆพี่น้องเขาก็คอยติดต่อมาเรื่อยๆทำให้เรามีสติณวันที่คุณพ่อเสียไปวันแรกคือร้องไห้ไม่ออกพอเพื่อนๆพี่น้องติดต่อมาก็ทำให้เรามีสติและค่อยๆจัดการทำทุกอย่างซึ่งก่อนที่ท่านจะจากไปจริงๆเขาก็ไม่ได้มีห่วงขน หากนั้นเพราะคุณพ่อและคุณแม่เกษียณทั้งคู่แล้ว เขาก็ไว้ใจให้เราได้ใช้ชีวิตและดูแลตัวเองบวกกับอุ้มก็มีผู้จัดการเข้ามาก่อนที่คุณแม่จะเสียเขาก็เลยรู้สึกว่าเขาสบายใจแล้ว เรารู้สึกว่าที่เขาจะห่วงก็คือการใช้ชีวิตของเรานี่แหละทำงานหนักไหมกินดีหรือว่าหลับสบายไหมมีความสุขหรือเปล่าก็เลยรู้ว่าสิ่งที่เขาห่วงสุดๆก็คือการที่เราจะใช้ชีวิตให้ดียังไง ซึ่งก่อนที่คุณพ่อจะเสียอุ้มกับพี่ชายก็ได้กลับไปเยี่ยมคุณพ่อตอนที่ท่านอยู่ใน ICU ได้พูดคุยแต่มันเป็นการพูดคุยแบบปกติอัปเดตชีวิตเราในช่วงนี้แต่อุ้มก็ไม่ได้อยู่กับท่านจนถึงวินาทีสุดท้ายตอนแรกอุ้มกลับไปเยี่ยมพ่อแล้วก็กลับมาทำงานแล้ว ก็หลังจากนั้นประมาณไม่กี่วันท่านก็เสียแต่เราก็ได้วิดีโอคอลทุกวันจนถึงตอนที่เขาติดเชื้อในกระแสเลือดหนักๆส่วนใหญ่เขาก็จะหลับถามว่าอยู่คนเดียวแล้ว ทำใจยากไหมคือมันก็มีวนกลับมาคิดเรื่อยๆก็คิดถึงเขาแหละแต่คิดว่าเขาอยากให้เรามีความสุข ส่วนตอนนี้ก็พยายามใช้ชีวิตให้มีสติใช้ชีวิตให้มันมีสติในทุกการกระทำแต่ยังโชคดีที่ตอนนี้เริ่มมีโปรเจกต์งานใหม่มันเลยยังสิ่งที่ให้ทำมากขึ้นส่วนลางบอกเหตุว่าคุณพ่อจะจากไปคือไม่มีเลยจริงๆท่านก็ไม่ได้เสียยกกระทันหันเพราะว่าคุณพ่อป่วยอยู่ ICU มาเป็นเดือนแล้วก่อนที่เขาจะไปก็มีคุณหมอแจ้งว่าตอนนี้เชื้อมันไปติดหนักมากขึ้นนะซึ่งตัวอุ้มกันบอกพี่ชายก็ไม่มีอะไรติดค้างเราทำให้คุณพ่อคุณแม่เต็มที่แล้วเรารู้ว่าเขาเองก็ไม่ได้ห่วงอะไรนอกจากเราสองคนก็อยากจะขอบคุณทุกคนมากๆที่ส่งกำลังใจมาให้ไม่ว่าจะ เป็นคนรอบตัวพี่น้องเพื่อนหรือแม้กระทั่งพี่ๆนักข่าวหนูเห็นว่าทุกคนดูเป็นห่วงหนูมากๆเลยอยากจะขอบคุณทุกคนจริงๆเอาจริงๆทุกๆกำลังใจมันทำให้เรามีสติมันทำให้เรารู้สึกว่าเราจะยังใช้ชีวิตต่อไปให้ดีที่สุดก็จะพยายามทำให้จิตใจเข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆทุกวันนี้ก็ยังมีร้องไห้อยู่ยังคิดถึงตอนนี้ที่พูดอยู่ก็ยังคิดถึงเขาคือติดกันจนเหมือนเราเองก็ค่อนข้างหนักอยู่ตอนนี้ก็พยายามที่จะให้มีสติแต่ยังไม่ถึงขนาดที่จะต้องไปหาหมอยังไม่ถึงขนาดนั้นคือเพื่อนๆก็เข้ามาปลอบได้